อกสตรีนี่แสนอุ่น แม่คุณไฉนถึงอุ่นอย่างนี้ อกตึงตึงเนื้อตันตันพันอย่างนี้น่ายุ่นยาวยั่วยวนยีมาอยู่กับพี่เถอะนะแม่มา อกสตรีนี่แสนอ่อน ขอนอนขอหนุนเนื้ออ่อนหน่อยนะ พี่น้องครับ มากินกล้วยฉาบกันนะครับ ฉาบกล้วยอยู่ทุ่งนานี่ล่ะ เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม บรรยากาศที่เป็นความสุขของคนอีสาน เป็นความสุขของคนจนอย่างพวกเรา ฉาบบ่ได้ใส่หยังหรอกพี่น้องครับ เอาเกลือใส่นิดนึง อย่ากินหลายหวาน บ่หวานสิถามหา มันหน่อยๆ ได้อพี่น้องครับ เดี๋ยวก็แล้วละ เดี๋ยวบ่หลาย ฉาบกล้วย ฉาบกล้วย หาเลาะใส่เบ็ดไว้ แฮงสิจังพี่น้องเลยครับ ฉาบกล้วยแล้วกะพักไว้ก่อนไปยามเบ็ด นี่บ่ได้ใส่ดอก เพราะว่าขี้คร้านหาเหยื่อขี้เดียน ใส่ต้องใส่เหยื่อขี้เดียนเลยพี่น้องครับ ขี้เดียนก็หายาก โดนๆ กะเขาเจ้ามาขาย พอหันเขาเจ้ามาขายให้อยู่ช่วงนี้ครับ จิ้งหรีดซื้อเขาเจ้า 100 กว่าบาทได้หลายเติบอยู่ ไฟแฮงผุดว่า ไฟแรง น้องๆ ลองกินกล้วยฉาบกันครับ กล้วยฉาบเนี่ยเขาเอากล้วยดิบไปเฮ็ดนะ เป็นอันว่าสับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่คือกล้วยฉาบ หรือว่าฉาบกล้วยครับพี่น้อง ฉาบกล้วย บ่แม่นฉาบปูนเด้ <laughs> มาเด้อ ผู้ใดอยากกินพี่น้องครับ มันกล้วยหลาย กล้วยดิบหลายกะฝานฉาบเล่นซื่อๆ นี่ละ ผู้ใดอยากกินก็มาเอาครับ บ่ได้ขายเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมีครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆ ท่านครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆ คน ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่กดติดตามช่องของคมเคียวไขศรีนะครับ บ่ว่าพี่น้อง FC เก่า พี่น้อง FC ใหม่นะครับ ยังฮักยังแพงกันคือเก่า เอา ผู้ใดกลับมาจากต่างประเทศแล้วมายามแน่เด้อ มายามอาจารย์คมแน่เด้อ <laughs> สิฉาบกล้วย กล้วยฉาบฝาก สนอกหวา ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ